สวัสดีค่ะทุกคนนกค่ะวันนี้นกพาออกมาจากครัวนะคะ วันนี้นกพามุ่งหน้าไปภูเก็ตนะคะ จากพังงาไปภูเก็ตค่ะ นกขับรถจากพังงาไปภูเก็ตนะคะ จากอำเภอตะกั่วป่าเข้าภูเก็ตนี่ก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้นกพาเข้ามาในภูเก็ตมาทำธุระนะคะ มาหาหมอแล้วก็เลยมาทำพาสปอร์ตด้วยนะคะ ซึ่งพาสปอร์ตเนี่ยนะคะที่นกมาทำนี่มาทำที่เซ็นทรัลนะคะ ซึ่งเป็น ที่ทำชั่วคราวนะคะ แต่ก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้นะคะ จอดรถแล้วก็จะอยู่ชั้นจอดรถข้างล่างอะค่ะ ตรง ห้องติดกับออฟฟิศเมทนี่นะคะ ตรงนี้ค่ะ พอทำพาสปอร์ตเสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียวมากๆเลยนะคะ นกก็เดินเข้ามาเล่นในเซ็นทรัลค่ะ เดินเข้ามาชมนู่นชมนี่นะคะ นานๆเข้ามาในภูเก็ตสักทีนะคะ ไม่ได้เข้ามานานมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีธุระอะไรนะคะจนถึงมีธุระก็ได้เข้ามานะคะภูเก็ตเดี๋ยวนี้รถติดมากๆเลยนะคะ แล้วก็คนในเซ็นทรัลก็เยอะมากเลยนกก็เดินชมนู่นชมนี่นะคะ ช้อปปิ้งนู่นช้อปปิ้งนี่นะคะ แล้วก็มาซื้อขนมค่ะ มาซื้อขนมขนมในมือยังไม่พอนะคะ เห็นร้านขนมน่ากินอีกก็แวะอีกค่ะ ได้ขนมกลับบ้านเต็มมากๆเลยค่ะ วันนี้นานๆเข้ามาทีนะคะ ซื้อแต่ของกินกลับไปเลยค่ะ เสื้อผ้าไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้ก็เดินดูนมไปเรื่อยเลยค่ะ เลือกไปเรื่อยเลย หยิบนู่นหยิบนี่นะคะ ดูในมือนะคะ <laughs> ในมือนี่เต็มไปหมดแล้ว แต่ว่ายังจะเอาอีกนะคะ ได้แต่นมจริงๆเลย ร้านมีกินร้อยนะคะ เซ็นทรัลอยู่ชั้นล่างค่ะ เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ จะมีอยู่2ร้านนะคะ นกซื้อร้านที่2ค่ะ เลือกนมกันสักแป๊ะสักพักนึงนะคะ อันนี้ร้อยค่ะ นกชอบกินเอาไปสัก2ชิ้นเลยแล้วกัน พอเลือกนมเสร็จนะคะก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เหนื่อยค่ะ ก็เลยว่าหาอะไรกิน อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะคะ ก็เลยขึ้นมากินด้านบนนะคะ เป็นร้านส้มตำชื่อว่าร้านลาวยวนนะ ถ้านกจำไม่ผิดค่ะ ชื่อว่าร้านลาวยวนค่ะ ขึ้นมาสั่งส้มตำแล้วก็สั่ง ของร้อนๆกินสักหน่อยค่ะ นั่งกินไปเรื่อยนะคะ แล้วก็คุยไปเรื่อยนะคะ คุยเรื่องพาสปอร์ตนิดนึงนะคะ ก็คือพาสปอร์ตที่นกไปทำเนี่ย นกทำพาสปอร์ต10 ปีนะคะ เพื่อใคร อยากหาข้อมูลแล้วก็ไปทำนะคะ นกไปทำพาสปอร์ต10 ปีนะคะ ในราคา 1,500 บาทนะคะ แล้วก็มีค่าจัดส่ง มาที่บ้านอยู่ที่40 บาทนะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะไปทำที่เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ ก็คือค่าจัดส่งเนี่ยเขาให้จ่ายเป็นเงินสดนะคะ เพื่อบางที่บางคนไม่พกเงินสดไปคิดว่าเขาให้สแกนได้นะคะ ก็คือเราต้องพกเงินสดไป 40 บาทที่จะต้องจ่ายเป็นค่าจัดส่งอะค่ะ แต่ว่าค่าพาสปอร์ตที่เราทำอะค่ะ 1,500 บาท เราสามารถสแกนจ่ายได้นะคะ ถ่ายรูปเราก็ถ่ายรูปได้จนกว่าเราจะพอใจเลยนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยนกอะทำธุระหลายอย่างนะคะ เข้าภูเก็ตทีนึงก็เลยไปทำธุระหลายสิ่งหลายอย่างเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ก็กว่าจะไปถึงที่ทำพาสปอร์ตก็ประมาณ 4 โมงเย็นกว่าๆแล้วพอเขาปิดประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ นกไปถึงประมาณ 4 โมงเย็นนิดๆค่ะ ซึ่งมันเหนื่อยมากๆแล้วหน้านกก็ไม่ได้แต่งอะไรก็ไม่ได้แต่งพอไปถึงหนังถึงถ่ายเลยนะคะ ก็คือถ่ายเลยแล้วน้องเขาก็ถามว่าพี่พอใจหรือยัง ถ้าพี่ไม่พอใจพี่ถ่ายอีกนะ ได้อีกนะ ซึ่งก็คือเหนื่อยยากห้าอะไรกินอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็เลยว่าเออพอแล้วได้แล้วนะคะ พอกลับมาถึงบ้านนะคะ ประมาณ 2 วัน 3 วันได้มั้งคะประมาณ 2 วันนะคะพาสปอร์ตมาถึงที่บ้านนะคะ อยากจะบอกว่าเปิดหน้าพาสปอร์ตออกมาถึงนึกถึงคำของน้องเลยว่าผีถ่ายอีกได้นะ เอาได้อีกได้นะถ่ายไม่ก็ได้นะ เห็นหน้าตัวเองแล้วเฮ้ยทำไมหน้าตัวเองมันลาขนาดนั้นเหนื่อยขนาดนั้นเนี่ย เออที่จริงน่าจะแบบ คือแต่งหน้าจัดเต็มไปได้เลยนะคะ คือเตรียมตัวไปให้พร้อมนกไม่ได้เตรียมคือเมื่อเราทำธุระอะไรสิ่งหลายอย่างนกวางแผนไว้แล้วแหละว่าจะไปถ่ายไปทำพาสปอร์ตด้วย แต่ว่าก่อนที่นกไปทำพาสปอร์ตอะนกอะไปนู่นไปนี่ไปนั่นทำธุระหลายอย่างพอมาถึงที่ทำพาสปอร์ตมันเหนื่อยซึ่งอย่างนี้มันก็เลยแบบว่าหน้าลาลาสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ออกมาดีค่ะ น้องเขาบริการดีแล้วก็แนะนำหลายสิ่งหลายอย่างบอกทุกสิ่งทุกอย่างทำแป๊บเดียวมากๆเลยค่ะ ไม่ถึง 10 นาทีเท่าเลยซ้ำที่นกไปถึงประมาณ4 โมงประมาณ 10 นาที4 โมง 10 นาที4 โมง 15เนี่ยค่ะถ่ายปุ๊บแป๊บปั๊บก็ออกมาได้เลยเสร็จเลยค่ะ ถ้าไปเจอจังหวะไม่มีคนแล้ววันนี้ค่ะ ก็ไม่นานค่ะ ก็ถ้าไปทำในห้างก็สะดวกค่ะ เพราะว่าเขาปิดประมาณ5 โมงเย็นเลย นี่ส้มตำจำปูมาค่ะ ได้ตำปูมาเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามีพลังมากขึ้นนะคะ พอได้กินปลาปลาลาแล้วมันรู้สึกว่า เออเรามีพลังมากขึ้นค่ะ กินไปแล้วก็โมไปนะคะ คุยไปกินไปนะคะ นานๆได้เข้าภูเก็ตสักทีนะคะ ก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลยนะคะทั้งกินทั้งช็อปทั้ง เที่ยวพอเข้าไปถึงมันก็ต้องมีธุระนะภูเก็ตเดี๋ยวนี้รถติดมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปสักเท่าไหร่นะคะ พอเข้าไปก็ต้องเผื่อเวลากันไว้สักนิดค่ะ นักท่องเที่ยวอะไรก็เยอะค่ะ เดี๋ยวนี้ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งเลยเยอะมากนะคะ นกไปเดินในเซ็นทรัลก็มีทั้งฝรั่งมีทั้งคนไทยเยอะมากๆเลยค่ะ ถือว่า ภูเก็ตจากเดิมที่ว่าตอนที่ว่าโควิดอะค่ะก่อนที่ว่าโควิดซาซาแรกๆใช่ไหมกับปัจจุบันเนี่ยค่ะภูเก็ตคึกคักขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ว่าโควิดซาซานกก็เข้าภูเก็ตบ่อยค่ะ แล้วก็ไปกินนู่นกินนี่กินนั่นพอพังงากับภูเก็ตมันก็ไม่ไกลกันใช่ไหมคะ เราสามารถ ขับรถไปประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว แต่ว่าถ้าจากกัวปาเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าจากในตัวเมืองพังงาเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงเดียว หรือประมาณ 45 นาที 50 นาทีก็ถึงภูเก็ตแล้วค่ะ ขับง่ายค่ะ เดี๋ยวนี้ถนนหนทางสะดวกสบายค่ะ จะไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายไปหมดค่ะ เมื่อก่อนตอนที่สมัยนกเรียนภูเก็ตนะคะ รถมันก็ยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ถนนไม่พอกับรถเลยค่ะ วันนี้ยังไงนกก็ขอจบคลิปแล้วก็จบเสียงบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงนกก็ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ